หลังจากที่หมดวาระของการเป็นประธานาธิบดี
โล่งแล้วเนาะ
ใช่ บารักโอบามา ควงภรรยามิเชลโอบามา ไปเที่ยวที่เกาะมอสกิโตนะคะ
โอ้โห
บนเกาะ British Virgin เป็นเกาะส่วนตัวของมหาเศรษฐีเซอร์ริชาร์ดแบรนสัน
อืม
โอ้ยใจละ
เจ้าของ Virgin นะคะ ซึ่งเขาบอกว่าโอบามาแล้วก็แบรนสันเนี่ยเป็นเพื่อนซี้กันมานานมาก
ครับ
ซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาที่เขาสนิทกันเนี่ยแบรนสันเนี่ยเขาขอท้าโอบามาให้ไปเล่นอะไรรู้ไหม
นี่อะไรจ๊ะ
เล่นอะไร
kitesurf
ใครเสิร์ฟ
kitesurf แต่ว่าตลอดระยะเวลา 8 ปีที่ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเนี่ยโอบามาไม่เคยเล่นเลย เพราะว่าจะถูกหน่วยงานอารักขาของ
อ๋อ
อ๋อไม่เล่น
ประธานาธิบดีสหรัฐนะคะ
ครับ
Secret Service คือแบบ
เออเออ
สั่งห้ามตลอด เพราะว่ากลัวว่าจะเกิดเหตุอันตรายใดๆทั้ง
อันตราย
เป็นห่วงอะ
สิ้นเป็นห่วงใช่ แต่ตอนนี้ได้เล่นสมใจแล้ว
ครับผม
มาเถอะมาภูเก็ตไหมคุณมามีพูดภาษาอังกฤษ
นี่ไง
หัวหินก็
จริง
หน่อย
มีเครื่องเล่นแบบเนี้ยหัวหินก็มี
Come to Phuket
Come to ภูเก็ตไหม
เชิญชวนมาภูเก็ตเชิญชวนแจ็ค
เชิญชวน you go to
เชิญ
ภูเก็ตไหมครับ
ภูเก็ตไหมครับ
หรือกระบี่ก็ได้
หรือกระบี่ก็ได้ภาษาอังกฤษสิเอาภาษาอังกฤษสิ
ก็ภาษาอังกฤษสิให้แจ็คพูดไง
ก็พูดสิ
you go to Phuket now in Thailand and
กระบี่
กระบี่ tomorrow พี่อะไรเนี่ยพี่อะไรส่งภาษาอังกฤษมาผมจะได้ยังไงล่ะครับ
เอาก็ได้แจ็ค
มันไม่ได้เนี่ย
เราก็ฝึกฝน
ต้องให้วอดอสอนแล้วล่ะภาษาอังกฤษเนี่ย
ฝึกกันไป ใช่